สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากวิดีโอของคุณ Dan Martell นะครับ ที่เขาเคยสอนหลักคิดเรื่องเงินให้เด็กๆฟัง
ค่ะ แต่จริง ๆ หลักคิดพวกนี้ผู้ใหญ่ก็เอาไปใช้ได้ดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญที่เขาใช้สร้างตัว จากคนที่แบบแทบไม่มีอะไรเลย จนกลายเป็นเศรษฐีหลายล้านนะครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ
จุดที่ผมว่ามันว้าวคือเขาทำจริงๆไงครับ จากวัยรุ่นที่อาจจะติดลบด้วยซ้ำมาถึงจุดนี้ได้ด้วยแนวคิดพวกนี้เลย มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
แนวคิดแรกเลยนะครับ เขาเน้นมากๆ คือเรื่องการตรวจสอบความเชื่อของเราเอง
ความเชื่อ
ครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันเหมือนสร้างโลกที่เราเห็นขึ้นมาเลยนะ เหมือนถ้าเราคิดว่ารถสีแดงไม่มีหรอก เราก็จะมองไม่เห็นมันจริง ๆ แม้จะมีวิ่งผ่านไปมา
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนเราปิดการรับรู้ไปเอง
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งมันดูง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก
ค่ะ ในวิดีโอเขาแบ่งความเชื่อที่ต้องจัดการเป็น2กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแรกคือพวกความเชื่อที่จำกัดอะค่ะ พวกนี้จะเกี่ยวกับว่าเราคิดว่าเราทำอะไรได้ไม่ได้ หรือเรามีค่าพอไหม
อ๋อ เช่นแบบ ฉันไม่เก่งพออะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือเรามันคนธรรมดาทำเรื่องใหญ่ ๆ ไม่ได้หรอก ใครจะมาจ้างเรา อะไรทำนองนี้ วิธีแก้คือต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเชื่อแบบนี้อยู่ แล้วก็ต้องหาทางทำลายมัน
ทำลายยังไงครับ
ก็อาจจะด้วยการหาความรู้เพิ่ม พัฒนาทักษะ หรือสร้างนิสัยใหม่ ๆ ที่มันพิสูจน์ว่า เฮ้ย ความเชื่อนั้นมันไม่จริงนะ
อืมอืมน่าสนใจครับ แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ
อีกกลุ่มคือความเชื่อเชิงลบค่ะ อันนี้จะเกี่ยวกับเงินหรือคนรวยโดยตรงเลย
เช่น
เช่น เงินเป็นรากเหง้าความชั่วร้าย คนรวยต้องโกงมาแน่ ๆ หรือกลัวว่าถ้าฉันรวย ฉันจะกลายเป็นคนไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เจอบ่อยเลยครับ
ค่ะ ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะมันเหมือนเราเหยียบเบรกตัวเองไว้ไม่ให้ก้าวหน้าทางการเงิน วิธีแก้ก็คือต้องกล้าถามตัวเองว่า จริงหรอ เราไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
แล้วควรเชื่ออะไรแทนดีครับ
ก็ต้องหาความเชื่อใหม่ที่มันส่งเสริมเรา เช่นเขาก็แนะนำว่า ถ้ากลัวเป็นคนโลภก็ตั้งเป้าเลย บริจาค 10%ตลอดชีวิต ความกลัวนั้นมันก็จะหายไปเอง
โห เคลียร์เลยครับ มันเหมือนคำพูดที่ว่า คิดว่าทำได้ หรือคิดว่าทำไม่ได้ ก็ถูกทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ เหมือนขับรถแต่ดึงเบรกมือไว้
ครับ แล้วบทเรียนสำคัญที่เขาบอกคือ เราไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตถึงจะสำเร็จได้ สร้างเองได้เลย
อันนี้สำคัญมากค่ะ ปลดล็อกตัวเองก่อน
ครับผม พอปลดเบรกมือด้วยการปรับความเชื่อแล้ว ขั้นต่อไปคือการเติมน้ำมันด้วยทักษะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องสร้างทักษะที่มีค่าที่ตลาดต้องการ
ทักษะแบบไหนครับที่เขาเน้น
เขาเน้นทักษะที่ไปช่วยคนอื่นแก้ปัญหา หรือช่วยให้เขาทำเงินได้มากขึ้น หรือประหยัดเวลาได้มากขึ้น อย่างตัวเขาเองเริ่มจากเขียนโค้ด
ครับ ซึ่งสมัยนั้นคงบูมมาก แล้วตอนนี้ล่ะครับ มีทักษะอะไรแนะนำบ้าง
เขายกตัวอย่างมา 4 อย่างที่รายได้ดี และเป็นที่ต้องการสูงตอนนี้เลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือการตัดต่อวิดีโอค่ะสำคัญมากยุคนี้ 2 คือการเขียนคำโฆษณาหรือ Copywriting ที่ใช้คำโน้มน้าวใจคน
อ๋อ ครับ
3 คือทักษะการขาย อันนี้คลาสสิกตลอดกาล และ 4 อันนี้น่าสนใจมาก คือการนำ AI มาปรับใช้ในธุรกิจค่ะ
โหย AI มาแรงจริง
ใช่ค่ะ ใครช่วยธุรกิจใช้ AI ได้ตอนนี้คือมีมูลค่าสูงมาก
แต่แค่มีทักษะคงไม่พอ เขาเน้นเรื่องต้องเป็นที่สุดในระดับเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องทุ่มเทแบบมืออาชีพเลย ไม่ใช่ทำเล่นๆ
เหมือนนักกีฬาเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องโฟกัสแบบที่เขาบอกว่ากว้างนิ้วเดียวแต่ลึกหนึ่งไมล์คือเชี่ยวชาญไปเลยเรื่องเดียว ไม่ใช่รู้เป็ด รู้ผิวเผินหลายเรื่อง
เพราะทักษะคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครเอาไปได้
ถูกต้องค่ะ มันติดตัวเราไปตลอด
มีประเด็นเรื่องลงทุนด้วยนี่ครับ ที่ว่าช่วงแรก ๆ ไม่ควรเอาเงินไปลงหุ้น
อ๋อ ใช่ค่ะ มีคนถามพอดีว่า ถ้าเริ่มมีกำไรแล้วเอาเงินไปทำอะไรดี
เขาตอบว่าไงครับ
เขาบอกว่าช่วงแรกเลยนะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนในตัวเองค่ะ
ลงทุนในตัวเอง
นิดๆหน่อยๆนะคะ
อ๋อ เพราะมันทำให้ธุรกิจเราโตได้เร็วกว่า
ใช่ค่ะ เพิ่มมูลค่าที่เราสร้างให้ตลาดได้เยอะกว่า พอเราลงทุนในตัวเองจนแบบ เฮ้ยพัฒนาไม่ทันเงินที่เข้ามาแล้ว ค่อยเอาเงินส่วนเกินไปลงทุนอย่างอื่น
เข้าใจเลยครับ สร้างเครื่องผลิตเงินให้แกร่งก่อน ค่อยต่อยอด ทีนี้เสาหลักสุดท้าย เรื่องนิสัยครับ ที่เขาเปรียบเปรยว่ายิงปืนใหญ่จากเรือแคนูไม่ได้
ค่ะ อันนี้เห็นภาพเลย คือถ้าอยากทำเรื่องใหญ่ ปืนใหญ่ ต้องมีฐานที่มั่นคงก่อน ไม่ใช่เรือแคนู ซึ่งฐานนั้นก็คือนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ
นิสัยตอนนี้มันบอกอนาคตได้เลย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนการตัดสินใจในอดีต แล้วก็สร้างอนาคตอยู่ เขาเล่าว่าเมื่อก่อนเขาก็มีนิสัยไม่ดี ตื่นสาย กินไม่เลือก ไม่ดูแลตัวเอง ชอบอยู่คนเดียว ซึ่งมันบั่นทอนตัวเขาเอง
เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการนอน การกิน การออกกำลังกาย พวกนี้สำคัญหมดเลย
สำคัญมากค่ะ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าไม่เกี่ยวกลับเป็นพื้นฐานเลย เพราะมันส่งผลต่อพลังงาน สมาธิ ความคิดสร้างสรรค์หมดเลย
แล้วนิสัยพื้นฐานที่เขาแนะนำล่ะครับ มีอะไรบ้าง
เขาแนะนำ3อย่างง่าย ๆ ที่ทำได้เลยนะคะ 1 คือตื่นให้เช้ากว่าที่อยากตื่นสักหน่อย
อืมอืม
สร้างวินัย 2 คืออ่านหนังสือดีๆ วันละ 10 หน้า 3 คือออกกำลังกายให้เหงื่อออกทุกวัน
แค่นี้เลยเหรอครับ
ค่ะ เขาบอกว่า 3 อย่างนี้เป็นฐานที่ดี สร้างโมเมนตัมให้เราไปต่อยอดนิสัยอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้น
สุดยอดเลยครับ สรุปแล้ว 3 เสาหลักที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือ 1. ตรวจสอบและปรับความเชื่อที่ฉุดรั้งเรา 2. สร้างทักษะที่มีมูลค่าสูง และ 3. พัฒนานิสัยที่ดีเพื่อเป็นฐานที่มั่นคง
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลย
เป็นแนวทางที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ที่คิดว่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกได้มากที่สุดกับเส้นทางของเราเอง
อือหือ
สิ่งนั้นมันคืออะไรคะ ลองถามใจตัวเองดูค่ะ